เครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลกหนึ่งในนั้นก็คือ Pilatus PC เก้า เครื่องบินใบพัดเทอร์โบพร็อพจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การฝึกบินขั้นสูงโดยเฉพาะ หากพูดถึงความสามารถของมันแล้ว หลายคนอาจมองว่าเครื่องบินใบพัดไม่อาจเทียบเท่ากับเครื่องบินเจ็ตได้ แต่ในความเป็นจริง PC เก้า ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่ามันเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่มีสมรรถนะสูงที่สุดลำหนึ่งในยุคสมัยของมันและยังคงถูกจดจำว่าเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างนักบินขับไล่มืออาชีพมาจนถึงปัจจุบัน Pilatus Aircraft บริษัทผู้ผลิตตั้งอยู่ในเมืองสแตนประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีชื่อเสียงในการสร้างเครื่องบินฝึกใบพัดที่มีประสิทธิภาพสูงมาตั้งแต่รุ่น พี ซี เจ็ด ที่ถูกพัฒนาขึ้นในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาเพื่อยกระดับสมรรถนะให้ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ไอพ่นมากยิ่งขึ้น Pilatus จึงได้พัฒนา PC เก้า ขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และทำการบินครั้งแรกในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก่อนที่จะเปิดตัวสู่สายตาประเทศต่างๆ และได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม PC เก้า ถูกออกแบบให้รองรับทั้งการฝึกขั้นพื้นฐานและการฝึกขั้นสูง โดยมี cockpit ที่สามารถติดตั้งระบบเครื่องวัดและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ เพื่อให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้และทำความคุ้นเคยได้ตั้งแต่เริ่มต้น ลำตัวของมันมีรูปร่างที่เพรียวลมใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney Canada พี ที หก เอ หกสิบสอง Turbo Prop ให้กำลังสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดราว ห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินขึ้นได้ถึงเพดานบินกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมตร ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับเครื่องบินใบพัด สิ่งที่ทำให้ PC เก้า ได้รับความนิยมในหลายประเทศคือการประหยัดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ หากเปรียบเทียบการฝึกนักบินด้วยเครื่องบินเจ็ตโดยตรง ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าหลายเท่าตัวดังนั้นการฝึกด้วย PC เก้า สามารถลดต้นทุนได้อย่างมหาศาลขณะที่นักบินยังคงได้รับประสบการณ์การควบคุมที่ใกล้เคียงเครื่องบินรบจริง โดยเฉพาะในเรื่องความคล่องแคล่วและความสามารถในการทำ aerobatics ในด้านการออกแบบ cockpit PC เก้า มีการติดตั้งที่นั่งแบบ Martin Baker เอ็ม เค ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเก้าอี้ดีดตัวมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับจากกองทัพอากาศหลายประเทศ นักบินและครูฝึกนั่งเรียงกันแบบ tandem seat หรือเรียงตามแนวลำตัวซึ่งเป็นรูปแบบที่คล้ายกับเครื่องบินขับไล่จริงทำให้การฝึกมีความสมจริงและช่วยให้นักบินคุ้นชินกับตำแหน่งการนั่ง รวมถึงมุมมองจาก cockpit ที่ชัดเจนและเปิดกว้าง เครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเบาเพื่อการฝึกยิงได้ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหรือจรวดขนาดเล็ก ซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกยุทธวิธีและการโจมตีภาคพื้นดิน ทำให้นักบินที่ผ่านการฝึกด้วย PC เก้า ไม่เพียงได้ฝึกบินแต่ยังเข้าใจพื้นฐานขององค์การรบทางอากาศอีกด้วย หลายประเทศทั่วโลกได้เลือก PC เก้า มาใช้เป็นเครื่องบินฝึกหลักตัวอย่างที่เด่นชัดคือกองทัพอากาศออสเตรเลียที่เลือก PC เก้า มาแทนที่เครื่องบินฝึกรุ่นเก่าในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และใช้ยาวนานกว่า สามสิบ ปีรวมถึงกองทัพอากาศไอร์แลนด์สโลวีเนียโอมานและอีกหลายประเทศที่ต่างยืนยันว่า PC เก้า เป็นเครื่องบินฝึกที่น่าเชื่อถือและมีความทนทานสูง หนึ่งในจุดแข็งของ พี ซี เก้า คือความสามารถในการบินผาดแผลงการออกแบบปีกและระบบควบคุมทำให้นักบินสามารถฝึกท่าต่างๆได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการหมุนรอบตัว โร การดิ่งหัวลง ลูป หรือการบินพลิกผันต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญที่ทำให้นักบินขับไล่มีทักษะเพียงพอที่จะควบคุมเครื่องบินรบสมรรถนะสูงในอนาคต หากมองในเชิงเทคนิค พี ซี เก้า ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความเรียบง่ายได้อย่างลงตัว ระบบ Avionics สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของกองทัพแต่ละประเทศ บางประเทศเลือกติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัล บางประเทศเลือกใช้มาตรวัดแบบอนาล็อก ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับระบบที่นักบินจะต้องไปใช้งานจริงในเครื่องบินรบของตน ไม่เพียงแต่การฝึกบินเท่านั้น พี ซี เก้า ยังถูกใช้ในงานอื่นๆ เช่นการลาดตระเวนเบาการฝึกยุทธวิธีร่วมและแม้กระทั่งการแสดงการบินผาดแผลงในงานโชว์ต่างๆ ซึ่งช่วยสร้างภาพลักษณ์และขวัญกำลังใจให้กับกองทัพและประชาชนเป็นอย่างดี เมื่อมองไปที่การพัฒนา Pilatus PC เก้า ยังได้ต่อยอดไปสู่เครื่องบินรุ่นใหม่ที่โด่งดังอย่าง พี ซี ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกใช้งานในปัจจุบันโดย พี ซี ยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นการยกระดับจากพื้นฐานของ พี ซี เก้า โดยตรงแต่ในขณะเดียวกัน พี ซี เก้า ก็ยังถูกจดจำว่าเป็นรากฐานของความสำเร็จทั้งหมดของ Pilatus Aircraft ความนิยมของ พี ซี เก้า ไม่เพียงเกิดจากสมรรถนะแต่ยังรวมถึงความทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษานักบินและช่างเครื่องต่างยืนยันว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องยาวนาน แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ท้าทายเช่นความร้อนจัดหรือพื้นที่ภูเขาสูง นี่คือสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าอย่างแท้จริงสำหรับประเทศที่มองหาการลงทุนในเครื่องบินฝึก เครื่องบิน Pilatus PC เก้า จึงเป็นมากกว่าการเป็นเพียงเครื่องบินฝึก แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การถ่ายทอดประสบการณ์ การสร้างนักบินรุ่นใหม่และการพัฒนาเทคโนโลยีการบินที่ยั่งยืนหลายประเทศได้สร้างนักบินรบที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จจากการเริ่มต้นบน พี ซี เก้า และสิ่งนี้คือหลักฐานยืนยันถึงคุณค่าของมัน หากย้อนกลับไปมองในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การที่ Pilatus สามารถนำเสนอเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพและต้นทุนได้อย่างลงตัวนั้น ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดเครื่องบินฝึก เพราะมันช่วยเปิดโอกาสให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถสร้างกำลังพลนักบินคุณภาพสูงได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินเจ็ตราคาแพง พี ซี เก้า ยังถูกใช้ในการแข่งขันและการแสดงการบินนานาชาติหลายครั้ง สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ Pilatus และทำให้ประเทศที่ใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการยอมรับในเวทีโลก ทั้งในเชิงการทหารและในเชิงเทคโนโลยีการบิน แม้เวลาจะผ่านมากว่า สี่สิบ ปีนับตั้งแต่การบินครั้งแรกของ Pilatus PC เก้า แต่ความสำเร็จและตำนานของมันยังคงดำรงอยู่ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นบทพิสูจน์ความสามารถของวิศวกรรมสวิส แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การบินโลกที่ควรถูกจารึกไว้ นี่คือ Pilatus PC เก้า เครื่องบินฝึกที่ทำหน้าที่สำคัญในการสร้างนักบินรบ และเป็นหนึ่งในเก้าที่ยิ่งใหญ่ของโลกการบิน